สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางฮานอยนะคะ มัดรวม4นอย เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ของวันที่ 17 มาแบ่งปันค่ะ คลิปแรกนะคะฮานอยวันนี้เนาะ วันแรกนะคะที่แอดลงให้เนาะหลังจากห่างหายไปเป็นเดือนนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยเนาะ วันนี้ตัวเด่นนะคะ แอดให้เด่น 1 เด่น 3 นะคะ เด่น 1 เด่น 3 รอง 5 และ 8 และ 0 นะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะสำหรับ ตัวเลขในตารางนะคะ ก็จะมี 9 1 5 3 2 และ 8 นะคะ นำตัวเด่นมาจับได้เลยนะคะ หรือว่า มารับชมในชุด นะคะ 4 ชุดเน้นนะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนนะคะ ย้ำนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับชุดแรกนะคะ แอดจะให้เป็น 13 นะคะ 15 18 และ 19 นะคะ ขอบคุณเด้อพี่น้องจ๋า ช่องมีปัญหาเป็นเดือนนะคะ ก็ยังมี คนคิดถึงแอดอยู่เนาะ เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ ให้กำลังใจแอดก็ ขอบคุณนะคะ ขอให้แนวทางที่แอดให้ไปนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ โชคดีกับตัวเลขที่แอดให้ไปนะคะ สำหรับฮานอยนะคะ มัดรวม4นอย เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ แอดให้ 13 15 18 19 นะคะ 13 15 18 19 นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ยังไงก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า